ลิลลี่แต่งตัวอะไรคะเนี่ย
แต่งตัวหนูแต่งตัวแบบ
เฮ้ยแล้วกินยาแล้วเป็นอะไรโอ้โห
ป้าป้า
น่ากลัวมาก โอ้โหแล้วสู้เขาได้ไหมน่ะ
ป้าป้าหนูกินน้ำยา
น้ำยา กินน้ำยาแล้วจะทำให้อะไรคะ อ๋อถ้า
ป้าป้ากินน้ำยาด้วยกันสิ
เนี่ยเหรอคะน้ำยา
ใช่ป้าป้ากินน้ำยาเลย
กินน้ำยาแล้วมันจะช่วยอะไรคะ
กินน้ำยาสีแดงสีแดงป้าป้ากินสีแดง
กินสีแดงมาป๊าป๊ายกขวด
สีแดง
กินยังไงคะลิลลี่
ก็แค่กดไปที่ตัวแล้วซดเลยค่ะ
กินไปที่ตัวแล้วซดเพิ่มพลัง หมดขวดแล้วค่ะ
นี่จะไปบ้านไปเช้าแล้ว
เฮ้ย
มีใครไม่รู้ว่าระเบิดนะหนูก็ไปเหยียบมัน
เป็นตัวใหญ่เลยค่ะ
ป้าป้าตอนนี้หนูอยู่ที่ตรงนี้มีคนอะไรไม่รู้โอ๊ยป้าป้าหนูกลับไซส์เดิม
แล้วเขาให้เราทำอะไร
อ้าวป้าป้าเช้าแล้วป้าป้าหนูกลับไซส์เดิม
นี่ไงลิลลี่ตัวป้าเบิ่มเลย
นี่ป้าป้ามีกาบเพชรด้วยนะเห็นไหม
ค่ะเพชรวิ่งวิ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ดูหนูเบรกมีกาบ
ตัว เกมนี้เขาให้ทำอะไรลิลลี่มีคนต่อแถวด้วยค่ะ
นี่ป้าป้า ป้าป้าดูหนูมีเห็นไหมหนูมีกาบเพชรสีขาว
เฮ้ยลิลลี่ ป๊าป๊าเข้าไปอยู่ในปืนใหญ่ค่ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย
ป้าป้าเอาอันนั้นแม่
โอ้โห
โอ้ป้าป้าทุกคนว่าระเบิดหนู
สภาพทำไมป๊าป๊ากลายเป็นอย่างนี้แล้วคะ
ป้าป้าคะหนูโตป้าป้าหนูสูดป้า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 หนูโดนระเบิดหนูก็ได้สูดเข้าไปบนฟ้านั่นเลยค่ะป้าย่าหนูก็ได้สูดมากเลย
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ป้าย่า ป้าป้าหนูก็ได้สูดป้าย่าหนูก็ได้สูดน่ะไปบนฟ้านั้นเลย
ป๊าป๊ากำลังวิ่งกลับไปแล้วค่ะ
ป้าป้าก็ใช้นี่สิร้านลื่นปืน ร้านลื่นป้าย่าป้า
ร้าน เล่นปืนคืออะไรคะ
ค่ะป้าย่าตัวหนูอ่ะป้าย่าตัวหนูอ่ะลอยขึ้นไปบนฟ้าหนูเลย
อ๋อ
ขึ้นไปบนฟ้าสูงมากเลยค่ะเบอร์
เหรอคะ แล้วยาอีกขวดหนึ่งนี่ทำอะไรคะยาขวดเนี้ย
สีเหลืองแล้ว
ยาสีเหลืองนี่ทำอะไรคะ
ป้าป้าก็ลองกดสีเหลืองสิ
กินสิฮึบ
เอาคือระเบิด
ไม่มีอะไรขึ้นโอ้โห
ระเบิดอะไรนะโอ้ย ป้าป้าดูดิ้
โอ นี่มันเกมอะไรคะเนี่ย
มันคือเกมเช้าเหรอ
ล็อกขาวล็อกหัวหลุดเลยเหรอคะเนี่ย โอ
ไม่ใช่ไม่เช้าหรอก
้
ป้าป้ามาป้าป้า
แล้วป๊าป๊าจะกลับร่างเดิมยังไงคะเนี่ย
แล้วก็ป้าป้า ป้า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 ค่ะ มันไล่หนู
อ๋อกลับมาร่างเดิมแล้ว
ป้าป้ามันไล่หนูออกเกมอ่ะหนูต้องเข้าเกมใหม่เลย มันไล่หนูออกเกมอ่ะ
โอ้ นี่มันเกมอะไรกันนะแล้วทำไมมีคนยืนต่อแถวตรงนี้ด้วยอ๋อไม่ใช่เขาให้เลือกว่าเราจะเป็นตัวไหนแล้วอ้าวโดนอีกแล้วค่ะใครยิงมาคะเนี่ย
ป้าป้าหนูเข้าเกมใหม่หนูเข้าเกมด้วยกัน
เข้าเกมมาแล้วค่ะ
หนูเข้าเกมป้าป้าอย่าเพิ่งออกนะ
นี่คืออะไรคะเนี่ยแล้วทำไมป๊าป๊าเด้งตลอดเวลาเลยเนี่ย
กระเพราป้าป้าสูง
ยา มันยังไม่หมดฤทธิ์เหรอคะ
เอ้ยมันนี่มันมีเอต่อ
นี่มันมีต่อด้วยเหรอคะ
เอ้ยไปบ้านเช้าเนาะ
ไม่เอาแล้วนะมาไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเขาเล่นนี้เดี๋ยวเขาให้แต่งตัวกันด้วยนะ
โอ้ยแต่งตัวด้วย
ป้าป้าแต่งตัวเป็นแบทแมน
มาแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ป้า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 ไม่ได้ป้าป้า ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะป้าป้าต้องแต่งตัวหล่อเท่
หล่อเท่เลยเหรอคะ
นี่หนูตัวนี้แล้วก็
หล่อเท่พาหมาชิบะไปด้วยได้ไหมคะ
มาชิบะไหนนั่นแหละโอเคเอามาชิบะไปด้วย
เนี่ย เอาหมาชิบะมาด้วยตัวหนึ่ง
นี่ป้าป้ากินน้ำยาไปเร็วตัวสูง เดี๋ยวดูไปลงน้ำให้ดูนะป๊าป๊าตรงนี้มีถนนมีน้ำด้วยนะป๊าป๊าไปที่จุดเกิดก่อน ป๊าป๊ากลับมาที่จุดเกิดก่อน
ป๊าป๊าอยากเป็นผู้เฒ่าเต่าจังเลยอ่ะ
ป๊า ต้องสีรูปะ
ต้องเสีย Robux เหรอคะโอ้ไม่เอาไม่เอากัน
ป๊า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 มาที่น้ำสิ
โอ้ป๊าไปแล้วป๊าไปแล้ว
เจ้านี้นั่นน่ะมาที่น้ำนายหมาชิบะ
ป๊าป๊าพาหมาชิบะมาด้วย ป๊าป๊าพาหมาชิบะมาด้วยไป
นายดีแน่ถ้าแกหมาชิบะ
ตรงไหนครับไปตรงไหน
ป๊าป๊าตอนนี้ป๊าป๊าดูไปที่น้ำหนูกลับไป
โอ้โหวิ่งเร็วมาก
ป๊าป๊าไปที่บ้านหนูไปที่โอ้ป๊าป๊าหนูจะเกิดป๊าป๊าดู
เขาเป็นอะไรครับเนี่ยตัวแตก
ป๊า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 คะ
จ๋าลูก
โอ้ป๊าป๊าเขาจอดขึ้นไปบนฟ้าป๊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 า ป๊าป๊ามาที่สระว่ายป๊าป๊ามา
นี่คือ อ๋อ next player คนที่จะเล่นคนต่อไป
ป๊าป๊า
อุ้ยเขากินยาเพิ่มขนาดขึ้นไปเลยค่ะ
ป๊าป๊า
โอ้โหตัวเริ่มเลย เดินแล้วเดิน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 ไหนลิลลี่ลิลลี่ตรงไหน
ป๊าป๊าอยู่หนูอยู่บนน้ำ
อยู่บนน้ำน้ำมีตรงไหนคะ
เนี่ยทางซ้ายเนี่ย
ทางซ้ายป๊าป๊ามาแล้วค่ะ โอเคป๊าป๊าถือล่มไปได้ไหม
ลิลลี่จะนี่ป๊าป๊าหนูกระโดด
โอ้ล่มต้องเสือเราบอกไม่เอาอ๋อปลาเห็นแล้วโอ้โหมีประกายเพชรด้วย ป๊าป๊าเราขึ้นไปหาค่ะ
เล
กระโดดขึ้นไปเลยได้ไหมกระโดดขึ้นไปเลยได้ไหม
ยถามว่า
ลิลลี่ไปกระโดดโอ้
ป๊าป๊า ป๊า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 หนูว่ายท่าตีลังกา
ถ้าตีลังกาเลยเหรอคะ
เนี่ย
ฮัลโหลลิลลี่อ๋อนู่นเหรอคะอยู่นู่น
ใช่หนูว่ายท่าตีลังกา
ป๊าป๊าวิ่งมาดูก่อน
นี่ป๊าป๊าหนูว่ายท่าตีลังกา
ป๊าป๊าต้องลงไปช่วยไหม
นี่ป๊าป๊าหนูว่ายท่าตีลังกา
ไม่ท่าตีลังกาเลยนะ
เห็นไหม
ท่าตีลังกาเป็นแบบไหนเนี่ยป๊าสูเคยดู
ป๊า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 เข้าไปในน้ำสิ
ป๊าป๊าพาหมาชิบะลงไปด้วยได้ไหมคะ
เอาได้ค่ะป๊าป๊าเข้าไป
หมาบอกว่าฉันลงน้ำไม่ได้นะ
อ้าว
<laughs> ฉันลงน้ำไม่ได้
ก็เกี่ยวไม่
โอ้ยป๊า
นี่แหละ
พาหมาชิบะลงไปด้วย <laughs> ไปว่าลิลลี่
ป๊าป๊าดูไปทาง
ไปหาลิลลี่ละ ลิลลี่ดู หมาชิบะลงมาด้วย <laughs> หมาชิบะลงมาด้วย
ป๊าป๊าข้างล่างนี่หนูมีแสงด้วยนะ
โอ้โหเปล่งประกายมากเลยค่ะ
ป๊าป๊าหนูจะด่วนป๊าป๊าหนูแสงนี่
พาป้าขึ้นไปโดดบ้างสิโด
ได้โอเคได้
ดยังไงคะ
ฮึบ
อ๋อมันมี3อัน
ป๊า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 เลือกอันเตี้ยหนูเลือกอันสูง
ระดับเราแล้วเลือกอันสูงสุดเลยค่ะ เลือกอันสูงสุดเลยได้ไหม
ยอดเชือกีไม่หม
โอ้โหลิลลี่โอ้โหปิวไกลมากตก
ด
<laughs> ทำไมมันไม่ตกในสระ
ขี้โกงนะ
นี่ดูเพื่อนโดดดูเพื่อนโดดไปแล้วเพื่อนไปแล้วเอ้าเพื่อนไม่ได้ลงสระเหมือนกันค่ะเพื่อนลงที่พื้นเลยค่ะ
เพื่อนกินน้ำยา
เพื่อนกินน้ำยาด้วย
เพื่อนบอกว่าโมโห
โอ้โห
ป๊าป๊าบอกว่าป๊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 า
ลิลลี่ดูเพื่อนดูเพื่อนไปไกลมากเลยลงสระไหมลงพื้น
ป๊าคะ ป๊าป๊าป๊าจ้าป๊าจ้าป๊าจ้าป๊าป๊าไปล้างแค้นป๊าป๊าหัวเราะใช่ไหมนี่แน่หนูบอกแล้วเพื่อน
อย่า โอ้ย ใครผลักหมา
ป๊าจ้าป๊าจ้าเพื่อนป๊าจ้าทำหน้าโมโหเพราะ ป๊าป๊าป๊าไม่ล็อกเลยเขาอ่ะ
อ๋อเหรอครับบอกว่าไปเยอะเย้ยเขาเลยผลักเลยใช่ไหมคะ
นี่คนนี้ไม่ผ่านหนูเพราะว่าหนูไม่ล็อกเลย
อ๋อ
แย่
ผลักผลักผลักป๋าลงมาอีกแล้วใครผลักป๋าเนี่ย
มี แม่ นี่ไม่ใช่นี่ใส่แม่มันแม่มา
เอาป๊าป๊าเดี๋ยวป๊าป๊าไปถ่ายภาพอยู่ข้างๆก็ได้
ป้าดูป๊าป๊าเฮ้ยป๊าป๊าเข้าไปน้ำสิ ป๊าป๊าเข้าไปน้ำสิ
เข้าไปในน้ำเลยเหรอคะ
ป๊าป๊าเพราะว่าหนูตีละกาใต้น้ำหมุนหมุนติ้ว
อ๋อเพื่อนเพื่อนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเขายืนผลักคนอื่นอยู่นี่เอง
ป๊าป๊าดูตีละกาใต้น้ำโอ้โห
อ๋อเหรอคะ
เฮ้ยเห็นไหมนี่ดูเราป๊าป๊าหรือโน่ ป้าดูหนูเฮ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ฮึบ ฮึบนี่ป๊าป๊าเบ่งประกาย
โอ้โหลอยเลยค่ะป๊าป๊าเสียชีวิตแล้วค่ะ
โอ้ป๊าป๊า
เฮ้ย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 ป๊าป๊ามาใหม่ป๊าป๊ามาใหม่
ปั้นตีละกา ช่วยป๊าป๊า
ป๊าป๊ากระโดดบ้างได้ไหมป๊าป๊ากระโดดบ้างได้ไหม
ป๊า ทุกคนมาแซงหนู
ป๊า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 กระโดดบ้างโอ้ ปัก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 
แต่เดี๋ยวที่ป๊าป๊าหนู
นี่เกมอะไรคะเนี่ย
เกมออเด็กสีฟ้าเด็กค่ะ
อ๋อ
อ๋อทุกคนมาผ่านหนูโอ้ป๊าป๊าเขาผ่านหนูอ่ะ
เอาไว้ป๊าป๊าป๊าขึ้นไปโดดบ้างป๊าป๊าขึ้นไปโดดโอ้โหใครโดดสูงมากเลยลิลลี่นู่นลอยลอยนู่นเลยค่ะ ลอยค้างไม่ตกลงมาเลยลูก
เราไปล้างแค้นนี่เนี่ย
ดู ลิลลี่กระโดด
เฮ้ยป๊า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 หนูโดนตัวเองแล้วก็โดน
ลิลลี่ลิลลี่เรากระโดดกระโดดแบบเขาได้ไหมทำไมเขากระโดดสูงจังเลยอ่ะ
โอ้ไม่รู้สิฮึบ ฮึบ
เอ้ยโอ้โหปักมาลวงโอ้
นี่ป้าเจี๊ยบป๊าป๊าคะ
โห
ป๊าป๊าดูป๊าป๊าดูจินตนาการใต้น้ำ ป๊าป๊าโอเคแล้วเหรอ
ยังค่ะป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้วไปขึ้นไปเดี๋ยวป๊ากระโดดอีกรอบลิลลี่มีบอลลูนอยู่ข้างบนด้วยค่ะ
ป๊าป๊าตามหนูมา
อ๋อเราต้องกระโดดที่เดิมด้วย
ป๊าป๊าตามหนูมา
ลิลลี่จะไปไหน ป๊าป๊าไปแล้วป๊าป๊าพาหมาชิบะไปด้วยข้างบนนู้นเหรอคะ
มาชิบะบอกว่าโอ้ยเปลี่ยนน้ำไปหมดแล้ว
หมาชิบะบอกว่าพาฉันไปด้วยพาฉันไปด้วย
ไม่ใช่มาชิบะบอกว่าโอ้ยฉันใช้เปลี่ยนหมดแล้วนี่
เฮ้ยมีใครอยู่ข้างบนคะเนี่ย
ก็กินน้ำยาไปค่ะ
เขา กินน้ำยาเข้าไปตัวเบิ่มเลยเขาทำอะไรเนี่ย
กินน้ำยาแลบ้านกว่า กึกกึกกึก
ตัวใหญ่เลย
ยาป๊าป๊าไปโดนสับดูไหม ตัวใหญ่จะโดนสับได้ไหม
เฮ้ยมีบอลลูนค่ะเรากระโดดไปขึ้นบอลลูนได้ไหม
ป๊าป๊า ป๊าป๊านี่ป๊าป๊าตัวใหญ่ก็ลอยน้ำได้เหมือนกัน
ป๊าป๊ากินยาเข้าไปก่อน
น้ำไม่เบื่อนะ
ทำไมเขาผลักเราล้มเลยอะ
ป๊าป๊านี่ป๊าป๊าไปเช้าเหรอนี่
เฮ้ย
ป๊าป๊า
ลิลลี่ทำไมป๊าป๊ากลายเป็นตัวแบบนี้เลยอะ
เอาป๊าป๊าหนูกลับไซเดิน ป๊าป๊าหนูไปขึ้นไปดูดีกว่า ไปดูคอผ่า
เออย้วยเลยค่ะย้วยป๊าป๊าย้วยแล้ว
ป๊าป๊า
ทำไมป๊าป๊ากลายเป็นตัวแบบนี้แล้วคะ
ไม่รู้หนูกลับไปใช้เดิมหนูกลับไปใช้เดิมไม่ได้
ป๊าป๊าอยากไปขึ้นบอลลูนค่ะ
บอลลูนมันหายแล้วขอไปซื้อมีกองบอลลูนมาแล้วกัน ไปใส่ไว้แล้วก็
เออ
หนูนี้คนหนูคนนี้ฟรีนะ ฟรีมาเลยนี่ที่แสง ไปเช้าหรอมาเจอ นี่ป๊าป๊าดู รักแท้ป๊าป๊านี่ถ้าใครมาพาป๊าป๊า ใครมาพาใครมาพาป๊าป๊าไปล้างแค้นเขาให้
ป๊าล้างแค้นให้ป๊าป๊าด้วยทำไมเขาผลักป๊าป๊าล้มบ่อยจังเลยครับทำ
โอ๊ยป๊าป๊ามันเขาก็ผ่าหนู
ไงบ้าง
ป๊าป๊าไปเช้าแล้วโอ้ยสวัสดีเช้าแล้วเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ป๊าป๊าลอยสูงมากเลยค่ะ
นี่ว่าเฮ้ย
แอก
เฮ้ยป๊าป๊าจะขึ้นไปแล้วนะไปแล้ว
<laughs> เอานะ นี่จะไปไหน
ป๊าป๊าอยู่ก่อน เอามาเราจะไปขึ้นรถบอลลูนนะ
ไหนครับบอลลูน
โน่นะเราจะขึ้นรถบูแต่มันไปแล้วจะไปขึ้นบอลลูนนะเสียดายจะไปขอบอลลูนนะจะไปบอลลูนจะไปบอลลูนจะไปบอลลูนลูลูลูลุยไอ้คนบ้าโกแจไปโดนซะ โอ๊ยดูลิลลี่โดนเองแม่เขามารับลิลลี่แล้ว มารับเราด้วย
ทำไมเขาถึงผลักเราได้ทำไมเราผลักเขาไม่ได้คะ
นี่ป๊าป๊านี่มีน้ำยาอยู่ นี่มันถึงมันน้ำยามาสวัสดีครับผม ป๊าป๊าไปรับฉันแล้ว ป๊าป๊าเมื่อไหร่
โอ้ลิลลี่ป๊าป๊าลอยสูงมากป๊าป๊าจะลงป๊าป๊าจะลงตรงบอลลูนได้ไหม
ได้แน่เลย
แอก โอ้โห
ป๊าป๊าหนูคอยบอลลูนเลยเนี่ย
ป๊าป๊าลอย
ป๊าป๊าหนูคอยบอลลูนอยู่นี่กดบอลลูนให้มา
ป๊าป๊าลอยขึ้นมาแล้วก็
ป๊าป๊าบอลลูน บอลลูนแก้เจ้า มา ป๊าป๊านี่ป๊าป๊าทุกคนแต่ตัวเป็นเลสโกจัน
ไหนคะ
เนี่ย แต่มีลูกฟามิโตอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะแต่หนูไปเต้นยังเห็นขนมใส่ไว้ไหนป๊าป๊าหนูขึ้นรูปบดก่อนนะป๊าป๊าขึ้นแล้วขึ้นแล้วป๊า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 มา
อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนอ๋อป๊าป๊าป๊ามาขึ้นด้วยป๊าขึ้นด้วย
เนี่ยตรงเนี้ย โอ้ป๊าป๊านี่
อ๋อไอ้มันล้ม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 
โอ้เพื่อนมันฟาลิลี่อ่ะ
อ๋อ
เพื่อน
ป๊าป๊ากองเลยกับพื้นเลยค่ะ
เนี่ย เพื่อนมาฟาลิลี่อยากเอาลูกโป่งบอลลูนนะไม่รู้จะช่วยยังไงดีโอ้โห
แล้วเราจะผลัก
จะขึ้นบอลลูนจะขึ้นบอลลูนจะขึ้นบอลลูน อยากขึ้นบอลลูนนะพี่ ป้าหนูเกิดป้าป้าดูหนูนี่ป้าป้าดูหนูมีลูกหัวใจแล้วดูเอ็มลี่ฮึบสัก ฮึบชิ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 เฮ้ย โอ้โหป้าป้าป้ามองขึ้นไปบนฟ้าสิ
ทำไมคะ
น้องสูงมาก ป้าป้าสูงมากเลย ป้าป้าหนูตัวเย่ป้าป้าหนูตัวเย่ดูสูงเกินไปป้าป้าหนูสูงเกินไปหนูตัวเย่ ใส่เลยมันจังนี่ มันจับที่ไหนแม่ง คือ
โอ้โหป๊าจะดื่มเลยค่ะ
เน่เน่หนูกลายเป็นซาเล้งเฮ้ นี่ป้าป้าหนูกลายเป็นซาเล้งเฮ้เลย ป้าป้าเดี๋ยวหนูโชว์ความสูงหนูได้นะดู
โอ้ลิลลี่บอลลูนมาแล้วค่ะ
เอาแต่หนูไม่มีทางทุนนะ มันจะขึ้นไปอีสาเวที หนูไม่ทันนะป้าป้าหนูไม่ทัน
<laughs> ป๊าลอยมาแล้วค่ะ
ป้าป้าหนูไม่ทันนะอย่าเอาบอลลูนอย่าเอาบอลลูน อย่าเอาบอลลูน
แล้วเราขึ้นมาบอลลูนแล้วเราจะทำอะไรคะ
อย่าเอาบอลลูนนะอยากขี่บอลลูนไม่เห็นเขาใจเลยพี่ แท็กสองสิ
<laughs> ระเบิดกระจุยกระจายเลยค่ะรีบเพื่ออะไรเนี่ยคะ เมื่อกี้
นี่แน่ใส่ใจไปสิเห็นจะ
แล้วนี่มันจะมีผู้ชนะไหมคะเกมเนี้ย
ป๊าป๊าคะหนูจะเอาเป็นรูปบอลลูนนะมัน
มีค่ะ
จะเป็น
1,500K Giant Teddy
เอาอย่าเอาบอลลูนไม่ขี่บอลลูนมันตั้งนานแล้ว ป๊าป๊าดูขี่บอลลูนอยู่ข้างในได้ไหมอ่ะ ขอขี่บอลลูน
บายค่ะไปกี่บอลลูนค่ะ
ไปกัน let's go บอลลูนเมื่อไหร่จะมาบอลลูนเมื่อไหร่จะมา มา โอ้ป๊าป๊าดูก่อนล่าเริ่มแล้ว ป๊าป๊าทิ้งยาอะไรอ่ะ
<laughs> มึงกินน้ำยาอะไรคะเนี่ย
ป๊าดูทิ้งน้ำยาสีฟ้าไปแล้ว
ต่อไปกินน้ำยาสีนี้มันหัวโตเลยค่ะ
เนี่ย ตู้สูงขึ้นไปเลย
ทำไมป๊าป๊าหัวโตฮะ
ป๊าป๊าดูคอยบอลลูนป๊าป๊าขึ้นบอลลูนแล้ว
ป๊าป๊าไปด้วยป๊าป๊าไปด้วย
โอ้ป๊าป๊าขึ้นบอลลูนเร็วๆป๊าป๊าขึ้นบอลลูน
โอ้ป๊าป๊าช้ามากเลยฮะ ป๊าป๊าหัวโต
ขึ้นบอลลูนป๊าป๊าขึ้นบอลลูนแล้ว
มาแล้วมาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว
ไปไม่ทันด้วยกันเลย
<laughs> ไปไม่ทันแล้วค่ะ
แต่มีวุ้ยเจนกูนะการแต่งตัวตอนนี้หนูโป๊อยู่ขอแต่งตัวแป๊บนึง
ทีนี้มีสปริงด้วยเหรอตรงนี้
เราต้องเก็บกระต่ายออกไปเก็บปีมันเกะกะเก็บปีเลย
อ๋อมีสีใหม่มาอีกแล้วค่ะ
ป้าดูเก็บปีเลยเก็บ
สีนี้คืออะไรกันเนี่ย
ป้าดูเก็บกับปี
อ้าวสีนี้คือตัว
ป้าดูเก็บปีเลยนี่คือสีอะไรอ่ะ ดูที่
ระเบิดอ๋อ
ป๊าป๊ามันแค้นหนูมาก นี่เนี่ยหนูเก็บปีเลย เนี่ยหนูจะไป
โอ้โหฟ้าร่วงเลยค่ะ
ป๊าป๊าหนูโมโหกับป๊าป๊านะเนี่ย หนูจะไปล้างแค้นป๊าป๊า ป๊าป๊าอยู่ไหนป๊าป๊าอยู่ไหน
แม่จ๋าอยู่นี่ได้เวลาอาบน้ำแล้วค่ะ
ป๊าป๊าอยู่ไหนมาทำให้หนูโมโห
ป๊าป๊าวิ่งหลบแล้วโอ้โหป๊าป๊าวิ่งหลบป๊าป๊าวิ่งหลบ
ป๊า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 อยากกินโคไหม
โอ้โห ป๊าป๊าลอยสูงมาก
ป๊าป๊าหนูเลยสูงมากที่สุด
โอ
ป๊าป๊าอยากกินเค้กนะ
้ ดูสิดูสิป๊าป๊าลอยมาแล้วลิลลี่ดูนี่ป๊าป๊ากำลังจะร่วงถึงพื้นแล้วค่ะ โอ้โห
ป๊าป๊าอยากกินเค้กไหมกินป๊าป๊าหนูจะบอลลูนป๊าป๊าขึ้นไป
อ่ะไปไปขึ้นขึ้นขึ้นบอลลูนกันขึ้นบอลลูนกันขึ้นบอลลูนกัน
แล้วกัน เอาไม่
รอด้วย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 
หนูเสียใจกับลุงแต่หนูมีลูกโป่ง
ป๊าป๊ารู้แล้วป๊าป๊ารู้แล้วป๊าป๊าจะลอยขึ้นไปบอลลูน ป๊าป๊าลอยขึ้นไปบนลูนแล้วก็โอ้จบ ป๊าป๊าลอยขึ้นไปบนเรือนแล้ว
ป๊าแต่กระเป๋ามันมีที่เป็นรูปโบอยู่นะแล้วนี่
ลิลลี่อยู่ข้างล่างไหมลิลลี่ไปเล่นปืนใหญ่กันมารอบสุดท้ายแล้วมานี่เร็วมานี่เร็ว
ปืนใหญ่เหรอ
ไปตรงปืนใหญ่ค่ะ ไอตัวนี้แกล้งปลาอีกแล้ว <laughs> ตัวนี้ชอบแกล้งปลา มันจะแกล้งผลักปลาทำไปตรงปืนใหญ่กันไปเล่นปืนใหญ่กันนี่ตรงนี้ลิลลี่ทางขวาทางขวา
เอาป๊า
ทางขวาทางนี้ค่ะมานี่มานี่ปรับเอาไอ้ปืนใหญ่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ป๊าป๊าค่ะไปพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุด
ลิลลี่ป๊าป๊าเข้าไปอยู่ในปืนใหญ่แล้วลิลลี่ยิงที่ตูม
ป๊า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 อยู่ ป๊าป๊า ป๊าป๊าค่ะไปพิชิตยอด
โอ้โหสูงมากค่ะ
ป๊าป๊าไปพิชิตยอดที่เป็น
ป๊าป๊าจะลงสระว่ายน้ำได้ไหมโอ้โห
ป๊าป๊าไปพิชิตยอดที่เป็นป๊าป๊าได้สามมาแล้ว
สูงอีกรอบนึง ป๊าป๊าได้อะไรคะ
ป๊าป๊าไปป๊าป๊าไปพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดดีกว่า
พิชิตยอดเขาไหนคะเนี่ยเหรอคนกิ้งลงมาแอ่งแข้งเนี่ยเหรอ
นี่ ใช่โอ้ยไม่ใช่อันนี้
อะไรคะ
ที่เป็นแบบสูงที่สุดแล้วก็มีกลมด้วย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงไหน
ตรงเนี้ย
โอเคป๊าป๊าไป
ตรงนี้เลยนะพอได้ละแบบ
ไปค่ะ
เอา
เกียดอุ้มลูกเข้าห้องเอ้ยห้องน้ำ
อ๋อปิด